้าพี่น้องเอ้ยมาถามไอ้เกียรตินี้โอ้่นว่าจนจนบุกกะร่มผู้สาวแมนบ่อยร่มบุกอะในในเมื่อก่อนนั้นแม่นเป็นอ้ไรไปอยู่ใช้สัจจาว่านั่นน่ะเห็นงานอยู่ไหนล่ะเป็นงานอยู่ไทยแม่นทางเมีหนืออยู่บ้านทางเมียอยู่บ้านโอ้บัดนี้กลับมาได้เหรอนี้กลับมาเปิด มียเอาปัวไหมยังบอดีกับทำนะยังบอดีกับทำเรื่องใหญ่กับไอ้ทูบหามาอ่าทรบอกโทรบอกโอ้ทูบบอกว่าเอาปัวได้เด้อบอกอ้าไเป็นสัตว์แล้วบม่ได้คุยน้ำกันเมื่อไหร่เขาไปทรคุยอย่างน้ำกันอยู่บ่กับเมียนก็คุยกันอยู่นะคุยกันธรรมดลาอยู่นะแต่ว่าเขา เขาก็วายเรื่องเขาเขากับเบาเบาสูเขาฟังแล้วเขาเขากับ่โห่เนาะขวายกันเรื่อยอยู่บ่อยอยู่เนาะแต่ว่าคือว่าะเรื่องการค้นสิเอาเนาะกับบุคุยเรื่องเสียหายเนาะของต้นเองเม็นบ่เงินทองก็บาเม็นว่าสิบปลายฝากเมื่อไหร่ใส่จะกับหาเงินเมื่อไาเลยเมื่ลยค้นบ้านเดียวกันบ่ที่ว่าเดียวกันอ๋อ ว่าเพิน่นมีใหม่กคนบานเดียวกันคือกันผู้ชายน่ะโอ้เนาะนี่นั่งกันลูกเต่ากับสีหหาคนลูกกับสีหหาคนโอ้คือว่าแล้วไอ้เพิ่นกับจนบ่ได้เอนเขาบ่าไว้ใจเนาะจังบ่ได้ว่าอย่างน้อยห่า,างินหนาะข้ามกันโอ้พอเพิ่นจุนย่านย่านเป็นคือเก่า <laughs> เออ แล้วเพิ่นบ่ได้บอกบ่ครั้งสุดท้ายว่าเออเฮาสิเลิกสิหยังกันยังบ่ได้บอกเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยโอ้และอะไรจะพูดหนี่มีเสียหยังบ่ค่ามีเสียบ่บัะห่างบัาตาบ่แม่นบ่มีบ่ได้เสียหยังบ่ได้เสียหยังห่างก็แม่นไปกันซื่อๆไปกันซื่อๆมีแต<อ>่ว่าเดือนหาน้อกัน,นได้อีหยังอีหยังอีหยังก็อย่างที่ว่าข่อยบ่ให้ รวยเป็นเพื่อนเป็นสารเป็นเอียงทุกอย่างนะเงินให้เทิ่โตเ่อนสารสิ่งสมสังตัวยกให้ลูกเนาะยกให้ลูกยกให้ลูกให้เต้าขาดองขอคืนเออกกะกะแบบนั่นแหละทางบ้านเรากะถ้าบ่าผู้ใดไปก็ต้องคาดองนี่ขอคืนเป็นกระสงขาดองคืนนะพี่น้องเลยถึงที่อยู่น้ำกันมาโดนกันนะเสียขาดองคืน แต่ว่าถับไปแนวทีพิษแ,แนวทีอันนี้ก็แนวแต่ว่าสาเหตุเหตุผลของไปที่ว่าเลิกลาต่อกันมันเป็นแนวใดนะพี่นงคลรับผู้ใหญ่เพิ่นก็นกนสีพิจารณาอีกเชนึงเนาะพิจารณาอีกเชนึงสงมควรบ่เมนมันสนนะมควรั่นะเมื่อก็ตัดสินห้โรด,ดแล้วเจ้าัานี้ได้ไปได้ตวโตว่าเั่นเนาะนุ่นเดียวกันบ่อ่อนผัวผู้เพิ่นเอานั่นก็ได้ สิรุ่นเดียวก็เพิ่นนั่นแหละไอ้กบ่ได้เห็นเนาะข่อยก็บ่เห็นบ่อยากเห็นนะบ่อยากเห็นดีเห็น <c oughs> เออหลังจากอันที่ว่าเพิ่นเอาแล้วนี่เพิ่นโทรบอกนี่ไอ้ก็บ่ได้อันมามาบ้านเลยบ่มามา,มาอยู่คนหนึงมามาตอนคุยกันนั่นล่ละโอ้หลังจากนั้นแล้วก็หอยลงกมาผิดแล้วมาเลยยาเลยโอ้ ส่งเงินให้จลูกส่งเงินให้ลูกแนี่ยลูกเฮียนลูกอยังเนาะลูกเขาเฮียนอยู่ตัวนั้นผู้น้อยทสองคนนั่นแหละโอ้โหคืว่าผู้ใหญ่นี่มันออกแล้วเนาะพี่น้องเลยครอบครัได้อยู่น้ำกันกันเพราะว่าครอบครัวกัดต้องหาเงินหนักค้มาแล้วเนาะโอ้เนาะโหมหาเหตุมหาแห่งโบได้ห่างได้มีวาสนซาเราต้องสู่สนหาเงินหนักค้ำ นี่แหละบวาแต่ผู้หญิงผู้ชายพี่น้องเลยจิตใจของคนผู้หนึ่งซื่อสัตย์ผู้หนึ่งอจสอิคิดไปทั้งไม่เพราะว่าคนเ้าอยู่ห่างไกลจิตใจมันวาาวบด่ดูาจะได้เอากับบื้หูคือกันแต่ชวนไอ้เพิ่นไปพุนพ่นผู้แช,ชนะ่ผู้เช้าก็ไล่เพิ่นก็ยังโบชนเนาะเพิ่นก็ยังบ่อนั่นพี่น้องเลย คือว่านั่นเด้นี่พี่น้องวันหยุดบ่ยังเขาก็ซวนไปเที่ยวอยู่ผู้ชาวบ่ผู้ชาวอยู่แต่ว่าคนบ่สนใจบ่สนบ่ไปแล้วเนาะตัวไปส่งใจมันแน่นแหนคักแล้วซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยกำนองมะนาวมันยังเมื่อยอยู่นี่ๆสงงงแดงอยู่โอ้ยังแม่น พยาตดคนยาดในราบอยู่หลอเมื่อบ้านนะโอ้ไก่เนาะโไก่เป็นลาบกันและวทุวันนั่นแหละทุกวันอยากลาบเลยก็ต้องเป็นอยากได้เมื่ออีกน่ะ้องเป็นแมนก็สิได้เมื่ออีกแต่ว่าโดนโดนกับที่นั้นอีกเนาะเพราะว่าแต่งงานแต่งอย่างแล้วโอ้โดนเติบและอยากได้ เมื่อยามก็คือว่านั่นแหละแต่บุมีเวกเนาะรีได้มันไก่<อ>บัดน,นั้นเฮาบ่มีรถมีรางส่วนตัวเนาะแมน่นกลับเงิอกลับมาค้าชะยงใช้ใจนี่ก็แพงไม่ข้ารถบ่แม่นค่ารถข้ารางรถตูวเมื่อหั่นผู้นึ่งแสนหารถมี่ผู้นึ่งส0 0 0 0นโอ้ผัดสบายรถมี่หักสะแน่เฮานอนเมื่อแล้วเนาะ โอ้ยนางรถุดมีว่ะคนบวดมือได้โมเมาว่าสัตว์บ่โมเมากว่าถามเทำคนเลยอยู่หรเนอะนางรถตู้นางรถตู้ช่งเสียวอดไวัยเท่าไรเสี้ยววตู่ยิงยาวเลยเนาะยิงยาวเลยเพราะว่าเขากระเลนไหวเนี่ยหลุดมีเขากระเลนไว้คือกันแต่ว่าตรงในจอดลงบ่ใบแบบเนาะทางมองเลมัน ย่างนี้นี่แผ่นเฮงซ่านะเมืนเมนมันใหญ่เนาะมันยาวมันยาวรถตู้นี่พัดห้วยมองมันยากมันยากแน่นี่ก็เขากระดบจวดจัดจอดจัดเด็ดเด็ดในขั้นสุขภาพวันี้เนี่ยก็แตกจวดด้วยฮ่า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 ฮ่แหละเนาะไก่กันพี่น้องเลย โมว่าได ấy, น้นน่ขนาดพอ้องแฝดยังบ่เคยไปเลยบ้าน,นไอ้หอดในเมืองจากในเมืองเมื่อ,อบา้านไกลกว่าจากบา้านไปซีโนโ่เนีเมื่อหอดในเมืองเขตบ้านนะบอกเขตบ้านนะไกลกว่าไกลกว่าวนี้ไกลกว่าจากบ้านเราไปหาซชโน่นโอ้แสดงว่าบ้านของไอเ้นเพื่อน่ติดกับตัวเมืองอยูโน่ใกล้ๆกันยูโนะใกล้ย,ยูแต่ว่า ในน่ะกับไก่กว่าจากบ้านเท่านี้ไปซีนุอีกนะโอ้มุกไก่รึมันมาสิบกว่ากิโลสิบกว่ากิโลโอ้ไก่เถอะพี่น้องเอ้ยว่ากับธรรมดาแต่ว่าทางดีกันเนาะทางยางวะทางแดงทางแดงนี่เด้อมานเนาต้องาอย่าไม่หยาคือกันขี้ตุ่มขี้เล็กโอทางที่ตุ่ม ติดตงกี่คนพี่น้องไงติดตงกี่คนยามฝนตกเหมือไม่ได้ไปไปอย่างนั้นเนี่ยพอสมควรกลับมาหลังจากทางนี้ได้ใช่ทางป่าลุงทางนี้เพิ่นว่าจังไดนอีกในเมื่อบอกแบบนั้นแล้วนี่ทางเพิ่นทั้งขุนวะเพราะทางทางเมียพี่อันนี้กไงเนี่ยหัวน้องเพิ่งที่นั่นเพิ่นกระถาทางนั้นมา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแ,แล้วเนี่ยมันน,ะนี้พันนันเนาะเพื่อนขอเพื่นป้าทางนั้นได้คุยกับอันทางนี้นะ่้ะบอกโทรคุยกัน,น,กกนเพิ่นโทรคุยกันเลยโทรคุยกันลมือไปทำนิดนะคุยกันแล้วแล้วเพื่อนว่าจะได้ทางนี้ซะทางนั้นก็ขอว่าเขาหน้าปลาเรียวนะโอ้เก่ามากอยา่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเนเพราะว่าคืออ้ยนี่เพื่อนขับ่ถมีไขเอ่ นี่เจียเพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นลูกเต่าเขากับนี่จ๋าเพิ่นเบิดล่ะโอ้ไปหาเงินหาทองถามเพิ่นนี่นี่ไว้ไมีเด้ลองเอดแล้ามันติก็เง่ายจะแหงแล้วอยากได้งานก่อนเนาะเงินจะจังมาไหวมาขอมาแต่งกันเอ่อทางลูกลูกเต้านี่อ้ายก็ได้บอกนวบอกว่าเสี่ยเมียว่าเอาเมียใหม่อยังแล้วนี่บอกแล้วอ๋อบอกลูกบอกเต้าแล้วบอกแล้ว ลูกเต่ากัยินดีนะมาเลนาะเออก็สีบาังไ๋อสังกัุมาแล้วบดานันแล้วก็ได้ีามพ่อเนาะก็คุ้งมาให้องเลยแต่ว่าจับลงไปหาเงินหาคำอีกไ่่หนิคือพูเรอยอยู่ห่งตอยู่ห่างมาอยู่างเพราะว่าอ้อ นัดกันเกี่ยวขาวเลี้ยวเลยจะหน่อยก็แล้วเด้เกี่ยวข่าวมันจีไรโดนเนี้ยจีไรจะเดือนมันบดหอดเดือนจะไม่จะหน่อยก็แล้วเด้นี่มบดมอดเดือนกับยานะไปเพราะว่าที่จงที่เกาเนาะอยากอยากเอาเครื่องยูหุนมากให้มันเบิร์ตอันนี้นี่ขึ้นแม่คอยเลยเครื่องทั้งนั้นมากเบิร์ตหรือมันบุไปเลยเครื่องเอาสื่อเวลาเลยเนาะือวอยู่ในห้องเศร้าไปต้องเศร้าห้อง แมนอืมนี่ไนห้องห้องเพื่อนเฮ็ดห้พฟังงาอยู่เหรอเนี่ยโอ้ื่อเป็นเครื่องคลองเอียงไหวลายแล้วอืมบบนี้กลาป้าเฮาก็สีผักมาก่อนเนาะสื่อเลยผักมาก่อนอนะไอ้อผักช้รดขนส่งมาก่อนแบบนี้เนาะเีื่อมาพร้อมกันบอกมาพร้อมกันเลยโอ้อ่านี่เราเลย เอาเสียเอาจ้างเอาค่ารถนี่ก็ยังไใกรกูเอาซื้อไม่เนาะจีบแพงปันไหนเครื่องของพี่น้องนียคือว่าแล้วเนาะเขาได้ซื้อไว้แหละไปหลายปีเครื่องของกันหลายเอามาใส่อยู่บ้านเนาตัวใดที่ว่าเอามาได้อืมตัวที่เอามาไหนเอามาเมย์ที่ได้เอามาบ่ได้ปะเท่านั้นแหละเออ เป็นตู้หยอกตู้เย็นหน่อยเนาะหมดเลยยังมาหายเอาเต้ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าแล้วะโอ้คือ,อว่าอันนั้นเติบได้อยู่หุ่นเนาะเครื่องซักผงซักผ้าโอ้นักเติบได้อะมากันได้เนาะน,นักขาใช้จ่ายจ้างรถจ้างลรางนี่ก็ได้นนอืมสว่านวมา่มัน Nếu nha yếu mà nhạc này nó mềm chị mừng à, Cả chào yêu đấy, uh, mà yeah. sẽ đấy nó ừ. Mà giải thang bói yang ana yêu kha chị thân đa ăn đất nong đấy mẹ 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 mì thì mẹ mẹ Mà, đây, mà đây. bò mẹ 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 ไอ้มาพอมกันบ่ได้รถเมย์จะไอ้ต้องนั่งรถเมย์มาม่ได้รถรับส่งของเท่านั้นนั่นแหละแตงสีมาได้ไอ้ข้าเจ้ารับอยู่ตู้เย็นนะเพราะว่าในบ้านเท่านี้เขาเคยเห็นข้าเจ้าออกมาอยู่แต่ว่าตู้สักผ้านเครื่องสักผ้านนี่กับฮู้คือกันอันนี้ก็ได้ข้าเจ้าตู้เย็นเอาตู้เย็นมาได้เขาก็เอาสักฝผาไมาได้เพราะมันต่ำกว่าตู้เย็นนียเครื่องสักวผานเมนเมนแต่ว่าเขาเห็นแต่เขาตู้เย็นมานะ อน่าจีมาได้จีดอกแต่ว่ากับกับแพ้งเติบอยู่นะแพงขาดอ่าอ่าเป็นพันป่ายพุ่นละยินข้าเจ้าพอเนะเฉพาะตู้เย็นยนะนะมันมันมันใหญ่บนะ่เนาะมันดูว่าจะใดมันใหญ<น>่มันกว้างมันกินเวลทีน้ำหน้ากลายบ,บ,บ่ดูว่าจะใดมันสูงอืเครื่องซักผ้า,านี่มันใหญ่ต่ำเออ แดดน้อยเนาะแดดช่องตาพี่น้องเลยแบบโอ้ยเกี่ยวเขาเกี่ยวหนามกัแบบสิยากอยู่แหละมันแดดก,ก็วานี่เเะเสียดเถิบลงไปเจ้าเชยกะเิบลงไปนี่เนาะเสร็จแ,แล้แต่ว่าตอนนี้ยังบอท่าน,นเฮ็ดคิดไว้ยังบอท่านไนนด้วางแผนอย่าลายเนาะคิคกิตรับข้าวไว้ก่อน,นเมนพี่น้องเลยแต่ง่ายขึ้นก,ก็นได้แดด ท <Es per ate> อ,อะไรมางานย่นะงายนาลน้วอ้วางแผนคร่าวๆแต่ว่าสิดได้เห็ดหลังไม้หน่อยเนาะถาวลงก็ได้เนาะคิดอยู่คิดอยู่คิดอยากได้ไม้อยู่โอ้ จะได้ไหมอยู่น้อนไงเออถือว่าฟันฮะฟันใบไก่อยู่ด้นี่ต้องเอาไม้ให้ได้ต้องเอาไม้ให้ได้แต่ฉีเอาแบบไดนแบบนี้โมเดิร์นบ่หรือว่าจะได้เอาแบบนี้ละเออเอาแบบนี้คนท้องมัน ต้องมีความหวังความฝันไว้ก่อนเน่อยเนาะเออเขาต้องคิดไม้ก่อนวางแผนไว้ก่อนน้องไงอ่าเร็วคือเมียเก่านี่หนีมึงรอว่าทั้งเขาเออมันโมไปน้ำโอ้มันมันไปดิมันเองเออกระยอนจัดจัดแหละไปแต่ไปภาไปมันเหม็นบอกเขาคิดทางที่ดีนี่มันปัดออกโด่ มก็ได้คิดสางอะไรไปสำนักอ๋อว้าวมันคิดไปแต่มันคิดไป,ดดไปทางดีว้าว<อ>สีไหนว้าสีโลดไหนว้าวง่ายๆนี่ต่างคนต่าง,งคิดนอแนวแนว,แนว,แนว,แนวทางที่ว่าตามใจของภัยของเราพี่สันนถ้าง่ายนี่ก็คิดไปทางแนวทางที่ว่าด,ดีคิดไปตามใจ อี่ว่าแนวสีเป็นข้อเป็นรัวเป็นเทียนเป็นซานน้อยเนาะเพราะว่าเขากดดูร้ายคนแล้วอนะโดยโดยคูเปดีเมี่ยมาคิด่างใหม่อเอเดนเดินเดินน้องแม่เิ่นก็มาเลยเนาะจะเผิ่นมาทางไหนด้ทางไหนใครจะเศร้าใดิบังง เอาบ่ฮ <c ười> ุ ung, ่งใส่เฮ็ดป้าบ่อืมใช่ค่ะเออเอาบ่ฮุ่งไปตามตอนเว้นเด้นี่ตอนเที่ยงกินเมี่ยงกินส้มตามส้มพี่น้องเ้ตอนเที่ยงักอยู่เด้ัเวนน้อยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยสิได้กบก่อนเด้ซั่นน่ะขอน้องแก็ได้ได้ก็สู้ๆน้อยเนาะบ่ต้องย่านก็ได้เนาะเอาผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก็บ่ต้องย่านก็ได้เนาะ Bla, บางบางคน Town, น but, ี่เพ uh, ิ okay oh, shoot, shoot, shoot. Uh, ่นกิดคอมเมนต์ว่ายันอ้ายนี่ไปเลยว่าสันนะยาเพิ่นแต่คิดเออแต่อ้ายนี่บโบโบเคยคิดแบบนั้นบ่เขาบคคิดแบบนั้นโอ้อ่าสุสุดนะไว้ใจได้พี่น้องเไยเนาะอ่าก่อนแฟดกระติได้กอโตัวลาก็ได้เด้อสบายดีเออไปก่อนเอาพี่น้องเอ้ผู้แดดป๊อปตัอ แดดก็นั่งขึ้นโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อสได้ขโตัวลาไปก่อนอยังไงก็ฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเนอพอมให้พี่น้องสบายดี